มาสเตอร์หมิงกรุ๊ปโดยซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด รีโนเวทบ้านตกแต่งบ้านตามหลักฮวงจุ้ย
อาจารย์ครับ
ครับ
บ้านแถวพุทธมณฑลนะครับ อาจารย์ที่อาจารย์ให้ทางทีมช่างเราไป renovate นะครับ
ครับ
ที่อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยไว้ครับ
ครับ
คือห้องน้ำมันอยู่กลางบ้านใช่ไหมครับอาจารย์แล้วอาจารย์ให้ย้ายไปไปที่อื่นเงี้ยครับ
อืม
มันมันด้วยเหตุผลอะไรครับอาจารย์
พุทธมณฑลพุทธมณฑลสายไหน พุทธมณฑลสายไหนวะ
สายแปดครับ
มีเหรอสายแปดอะ
สายแปดมีเหรอครับช่างหมี
สายแปดเฮ้ยแอบไปหาใครที่สายแปดมาเปล่าวะแล้วมันแบบสับสนน่ะ
เออ ใช่ครับผมก็ว่าอย่าง
อาจารย์
นะ
นั้นแหละครับ
อาจารย์จะพูดอย่างนี้ครับ
ทำไมอะ
มันมีเรื่องประวัติไม่ค่อยดีอยู่ครับอาจารย์
ที่สายแปด
ที่สายแปด
แล้วเมียรู้ไหม
เนี่ยจะรู้ตอนนี้แล้วอาจารย์
อ่ะจริงป่ะ
<laughs>
นี่ไงคือที่มาของอะไรเอาแนะนำตัวก่อน
เอ้า
ครับ สวัสดีครับ ผมช่างหมีบี้งานนะครับ
เอ้าช่างหมีวิ่งงานแล้วเหรอครับอาจารย์
เมื่อก่อนมันไม่ได้ชื่อนี้
ไม่ใช่ครับผม
ช่างหมีอะไร
ช่างหมีหนีเมียครับผม
ช่างหมีหนีเมีย
เนี่ย เนี่ยช่างป๊อปช่างป๊อปก็เป็นแบบนี้เนี่ย โอ้โห ตายแล้วช่างป๊อป
ช่างหมีหนีเมียอย่าไปพูดดิพูดอย่างนี้มัน
เอฟ ซี อาจารย์เขารู้กันหมดช่างป๊อปไม่ได้
เออเขาที่ช่างหมีนี่ช่างหมีบี้งาน
อ๋
ใช่ครับอาจารย์
ไอ้หนีเมียเป็นเป็นอดีตไปแล้วมันเป็นเรื่องเมื่อวานนี้
อ อ๋อครับครับอ๋อเปลี่ยน
เมื่อวานนี้มันยังหนีเมียอยู่
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนวันนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่เพิ่งเปลี่ยนวันนี้แหละ
อ๋อ
นะอันนี้ช่างหมีช่างหมีบี้งาน
ครับ อ๋อครับผมครับ
ครับอาจารย์
ช่างป๊อปรอบคอบอันนี้คือทีมงานของเอ่อมาสเตอร์หมิงกรุ๊ปนะครับช่างรู้รอบบ้านคือเมื่อกี้ที่ช่างหมีบี้งานเขาถามผมเนี่ยคือ ผมไปดูฮวงจุ้ยให้ลูกค้าหลังนึงที่วันนั้นป๊อปก็ไปด้วยกันน่ะแล้วก็
ใช่ครับผม
บ้านหลังเนี้ยห้องน้ำมันอยู่กลางบ้านคือบ้านหลังเนี้ยฮวงจุ้ยดีมาก
ครับ
ที่ป๊อปบอกว่าโอ๊ยทำไมเขาตกแต่งไว้สวยแต่เขาไปต่อเติมยังไงไม่รู้ห้องน้ำมันไปอยู่กลางบ้านคำว่าห้องน้ำกลางบ้านนี่คืออยู่ตรงกลางบ้านเลยไม่ใช่
ใช่ครับ
ครับ
อยู่ท้ายบ้านและตรงกลางแต่อยู่ตรงกลางบ้านเลย
ครับ
ตำแหน่งพูดง่ายคือถ้าเกิดเป็นเนี่ยคือตำแหน่งหัวล้านเนี่ย
ครับ
พูดตำหาอะไรวะเนี่ย
หัวร้อนครับ
หัวเราะหัวล้านเออ
หัวหัวร้อน
อ่า
ตำแหน่งตรงกลางบ้านตำแหน่งไข่ดาวเลยแหละ
อ่า ครับ
แล้ว ช่างหมีกับช่างป๊อป ก็ไปจัดการขยับย้ายแต่ตอนนั้นย้ายก็ยังสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ย ย้ายทำไม
ใช่ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายฟังแบบนี้ ห้องน้ำที่อยู่กลางบ้านคือกลางตำแหน่งกลางบ้านเนี่ยเป็นตำแหน่งจุดศูนย์กลางเป็นตำแหน่งหัวใจของบ้าน
ครับ
ห้องน้ำที่อยู่กลางบ้านคือตำแหน่งหัวใจของบ้านเขาห้ามเคลื่อนไหว และน้ำนี่เป็นตำแหน่งเคลื่อนไหวแล้วเป็นตำแหน่งเคลื่อนไหวทั้งชักโครกทั้งอะไรหลายอย่างมาก
อืม
ครับ
อันนี้คือตามหลักฮวงจุ้ย
ครับ
ตามหลักวิทยาศาสตร์คือห้องน้ำที่อยู่กลางบ้านเนี่ย ห้องน้ำมันมีอะไรมันมีเชื้อโรคมีความสกปรกถูกไหม ห้องน้ำกลางบ้านคือแสงแดดทำไม
แสงแดดส่องไม่ถึงเหรอครับอาจารย์
ใช่แสงแดดส่องไม่ถึงมันก็ไม่สามารถที่จะเอ่อชำระไอสิ่งที่ชำระได้ด้วยหลักธรรมชาติได้
อืมครับ
ฉะนั้นคนที่ตำแหน่งบ้านใครที่ห้องน้ำอยู่กลางบ้านเนี่ยต่อให้รวยยังไงก็ตามนะส่วนใหญ่แล้วสุขภาพไม่ดี
อ๋อ
ครับ
มีปัญหาชีวิตคู่
ครับ
นะแล้วก็มักจะเขาเรียกว่าทำให้อารมณ์มันหงุดหงิดบ่อยๆเนี่ยอ
อืม
อืม
ย่างเงี้ยคือตำแหน่งห้องน้ำอยู่กลางบ้านไม่ดีแล้ววันนั้นที่เราไปย้ายเนี่ย
ครับ
เราย้ายออกไปเลยคือเราบอกเจ้าของบ้านแล้วเจ้าของบ้านเขาก็ยินดี เพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วตอนนั้นที่ย้ายเนี่ยใช้เวลาทำกี่วันจำไม่ได้แล้วลองลองลองคุยกันนะจำได้ไหม
น่าจะใช้เวลาไม่นานใช่ไหมครับช่างป๊อปประมาณห้าวันหกวันครับอาจารย์
อืม
อืมประมาณนั้นครับผม
ตอนนั้นตำแหน่งตำแหน่งกลางบ้านเขาเนี่ยรู้สึกว่าตอนนั้นเออไม่ทราบว่าช่างหมีหรือช่างป๊อป เป็นคนเลือกสีกระเบื้องหรือสีอะไรให้เขา
ช่างป๊อปครับ
เออตอนนั้นเลือกสีอะไรให้เขา
สีออก เทาๆอย่างเงี้ยครับผม
เทาๆ
ครับผม
เป็นคนเทาๆเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผม
อ่า อ่าสีออกเทาๆเพราะว่ายังไงเหตุผลเพราะว่าอะไร
ครับผม เพราะว่าผมเห็นว่ามันดูดูแลความสะอาดง่ายครับผม
ถ้าขาวจะสกปรกง่าย
ครับผม
อ่าแล้วก็วันนั้นรู้สึกว่าเราจะจัดการเรื่องของการย้ายไปอยู่มุมใดมุมหนึ่งของบ้าน
ครับ
ที่เจ้าของบ้านใช้งานสะดวก
ครับ
แขกที่มาเยือนก็ใช้งานสะดวกด้วย
ครับใช่ครับ
อ่าช่างหมีมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับห้องน้ำไหมช่างหมีช่างป๊อปอธิบายให้ความรู้กับเอ่อแฟนๆช่างรู้รอบบ้านทีหนึ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเข้าใจแล้วว่าห้องน้ำอยู่กลางบ้านไม่ดีเขารู้เขารู้ตรงเนี้ยแต่การย้ายห้องน้ำมันไม่ได้แบบย้ายกันโดยที่
ครับ
คือมันต้องคิดอะว่ามันย้ายไปตำแหน่งสุขภัณฑ์ตำแหน่งอะไรยังไงอธิบายให้เขาฟังนิดนึงดิ
ครับจริงๆห้องน้ำนะครับบางคนอาจจะเข้าใจว่ามันมันย้ายยากอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืม
คือมันไหนจะต้องทุบต้องอะไรต้อง บางคนก็เข้าใจว่ามันย้ายยากแต่จริงๆมันไม่ได้ยากครับคือเราก็ให้ช่างที่ที่เขาชำนาญครับเข้าไปตรวจดูนะครับว่าห้องน้ำทีแรกมันอยู่กลางบ้านใช่ไหมครับเราสามารถทุบออกได้ไหมอะไรได้ไหมครับแล้วมันก็พอทุบออกมันจะมีผลต่อต่อโครงสร้างไหมอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ เรื่องโครงสร้างเป็นเรื่องสำคัญช่างป๊อปอธิบายหน่อย
ก็ส่วนเรื่องเรื่องโครงสร้างนะครับผมก็สำคัญก็คือคืออย่างถ้าเกิดเป็นหมู่บ้านนะครับผมเขาจะไม่ให้ยุ่งเรื่องโครงสร้างของของโครงสร้างเดิมนะครับผมเราก็จะสามารถออกมาทำห้องน้ำเนี่ยให้มันชิดกับตัวบ้านได้แต่ว่าเราอย่ายุ่งเอ่อส่วนพวก พวกโครงสร้างของเดิมนะครับผมก็สามารถทำโครงสร้างใหม่โดยลงเข็มอะไรอย่างเงี้ยครับผมโดยพื้นที่ข้างบ้านที่ติดติดกับตัวบ้านนะครับผมก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ครับผม
อืม
ครับหรือถ้าถ้ามันเป็นห้องน้ำไม่ใหญ่ครับอาจารย์
ครับ
ครับ
เราก็สามารถแบบทำในบ้านได้ครับ
ครับ
คือ
อืม
บางบางคนเนี่ยลูกค้าอย่างที่อาจารย์บางทีเขาก็อยากที่อาจารย์ไปดูอะครับบางทีก็อยากอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อืม
คือแยกออกไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำโครงสร้างขึ้นมาใหม่ครับ
เอ่อมีคำถามหนึ่งที่ลูกค้าเคยถามกับตัวผมเองเลยนะ
ครับ
เอ่อตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นไซส์ที่ผมเอาเอ่อช่าง หมีกับช่างป๊อปไปด้วยหรือเปล่าผมจำไม่ได้ คืออย่างนี้เขาเขาถามคำถามว่าจำเป็นต้องลงเข็มไหม จำเป็นไหม
ห้องน้ำเหรอครับ
ครับ
จำเป็นมากครับ ห้อง
เหตุผล
กันทรุดครับอาจารย์
กันทรุด
ใช่ครับ
การ
อันนี้กันอะไร
กันทรุดกันแตกร้าวครับผมหลายอย่างครับผมทำให้ไม่ไม่ดึงตัวบ้านเก่าด้วยครับผมโครงสร้างเก่าจะได้ไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแตกร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ครับ อ่ะสมมติผมเป็น ผมเป็นเจ้าของบ้านอ่ะผมงี่เง่าแบบไม่เอาไม่อยากต้องลงเข็มมากแบบมันเข็มมันแพงอ่ะต้นเท่าไหร่อ่ะหมื่นเท่าไหร่หมื่นห้าเงี้ยสมมติอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ลงได้ไหมแต่ด้วยความที่ช่างป๊อปทำมาเยอะๆเนี่ย
ครับ
จะแนะนำลูกค้าว่าไง
อันนี้ก็มัน
คือคือยังไงมันก็ต้องลงครับ
ต้องลงอ่ะ
ใช่ครับมันต้องลงอะ
อาจารย์ใช่ครับ
คือผมว่าเรื่องอย่างเนี้ยอย่าไปเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย
ครับผม
ทำครั้งเดียวจบครับอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องเลยครับผม
ใช่ไหมคือบางคนบอกว่าพยายามที่จะไปประหยัดงบประมาณตรงเข็มเพียงไม่กี่ต้น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดมันเกิดแคร็กขึ้นมาหรือมัน ทรุดเนี่ย
ครับ
มันมันเสียหายเยอะกว่านั้น
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเทคโนโลยีสมัยใหม่อะอย่างเมื่อก่อนเขาจะมีเข็ม
เออ
เข็มหกเหลี่ยมเงี้ยครับ
ครับ
คือเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับเข็มดีๆลงต้นเดียวก็อยู่ครับเสาละต้นก็อยู่แล้วครับอาจารย์
อืม แล้วจริงๆแล้วเออ พอพอจะประมาณให้กับ ท่านผู้ชมได้ฟังได้ไหมว่าจริงๆแล้วควรต้องใช้กี่กี่เขาเรียกอะไรกี่ กี่ต้นหรืออะไรมี detail ให้เขาสักอีกสักนิดนึง
คือถ้าเป็นเป็นเข็มสมัยใหม่นะครับเขาก็จะลงแค่เสาหนึ่งต้นเนี่ยลงเข็มหนึ่งต่อหนึ่งต้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเข็มสมัยใหม่ครับเป็นเข็ม
อืม
micropile ครับอาจารย์เมื่อก่อน
เข็มอะไรนะอีกขออีกทีไมโคร
ไม micropile ครับ
ไมโครพลาย
ใช้บั้นจันตัวเล็กๆครับตอกลงไปเป็นสิบแปดเมตรนะครับก็เขาจะมาเป็นท่อนครับท่อนละเมตรห้าสิบเขาก็เดี๋ยวช่างเขาจัดการเองครับก็จะมีย้ายบั้นจันตัวเล็กครับเข้าไปแล้วก็ไปตอกแต่ถ้าบ้านไหนที่มันจำเป็นแบบตอกไม่ได้จริงๆครับก็จำเป็นต้องลงหกเหลี่ยมเขาก็จะมีวิธีอยู่ครับ
อืม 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 อ่าวันนั้นที่ที่ไปดูที่ไหนสักที่อันหนึ่งแล้วที่ป๊อปพูดขึ้นมาในตอนที่เราขับรถไปที่ป๊อปบอกว่าเวลาเราเราลงเข็มเนี่ยลูกค้าหลายท่านเนี่ยก็คือ
ครับ
คือต้องการความเขาเรียกว่าอะไรความคงทนถาวรในการสร้างขึ้นมาคือการทำห้องน้ำใหม่ แล้วก็การลงเข็มที่ป๊อปบอกเนี่ยคือมันเขาเรียกว่าอะไรมันตอบโจทย์เรื่องอะไรอีกอย่างนะคือเกี่ยวกับข้างชั้นบนด้วยหรือเปล่าหรืออะไรจำไม่ได้แล้วลองอธิบายให้ฟังอีกทีนี้เป็นเผื่อเป็นความรู้ให้กับผู้ฟัง คือสมมติห้องน้ำมันอยู่กลางบ้านแต่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ครับ
การที่เราตอกเข็มที่ดีมันก็จะส่งผลดีกับชั้นบนด้วยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอธิบายอีกทีนึง
อืมไอ้ส่วนที่ว่าจะตอกเข็มตอกเข็มเนี่ยภายนอกหรือภายนอกตัวบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มันจะ มีส่วนอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าทำให้พยุงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เชื่อมต่อกันอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าอาจจะพยุงหรือประคอง
อ่า อืม
แต่ว่าก็ไม่ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเหมือนกับว่าเรามีเข็มเพิ่มขึ้นใน
อืม อืม
ในในเรา บริเวณรอบบ้าน
บริเวณรอบบ้าน
อ่าบริเวณรอบบ้านครับผมขอไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืม
<laughs> อ่าแล้วก็ นั่นแหละครับทำให้มันแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าห้องน้ำเนี่ยอาจจะทำแค่ชั้นเดียวครับผมอืม
อืม อืม ผมเอ่อน่าจะเป็นหลังนี้หรือหลังไหนผมจำไม่ได้นะผมเคยไปเลือกวัสดุให้กับลูกค้าคือเขาเขาต้องการจริงๆ บางทีเขาเขาเลือกไม่ถูกเขาอยากได้ห้องน้ำใหม่แต่เลือกสีไม่ถูก ผมก็หลักฮวงจุ้ยมันจะคำนวณได้ว่าทิศเนี้ยมันควรจะใช้กระเบื้องสีอะไรเช่นทิศนี้เป็นทิศตะวันตก อ่ากระเบื้องสีขาวก็ดูแล้วเหมาะดีขาวตัดดำก็ได้แต่อย่างทิศตะวันตกก็ไม่ควรไปใช้พวกสีเขียวซึ่งทิศตะวันตกมันเป็นธาตุทอง
ครับ
ถ้าไปใช้สีเขียวเป็นธาตุไม้มันก็ขัดแย้งกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเป็นเรื่องปลีกย่อยแต่ไอ้ปลีกย่อยพวกนี้แหละที่ลูกค้าหรือว่าท่านที่ชมที่ฟังหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นตัวช่วยได้อย่างนึงคือบางคนเนี่ยเข้าใจไหมว่าอยากจะได้ห้องนี้ใหม่แต่มันมีความชอบเยอะเหลือเกิน
ครับ
ฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นตัวที่บอกได้เลย นะ
ครับ
สรุป
ครับ
วันนั้นหลังจากที่เราดูเสร็จแล้ว เรากลับกันแล้วช่างหมีตามกลับไปที่หลัง
ครับ
ไปไหนวะ
เนี่ย
นั่นนะสิ
เอาอีกแล้วครับอาจารย์
มันไปพุทธมณฑลสายแปด
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
มีอะไรที่นั่นหรือเปล่า
ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันครับ
แล้วเอ่อเราสงสัยเองหรือว่าคนรอบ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 ตัวเขาก็สงสัยด้วย
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับผม
ป๊อปครับเรามีความลับต่อกันเยอะนะครับป๊อป
อ่าอ่าโอเค
เออเอาหน้าไว้ก่อนครับผมค่อยคุยดีกว่าครับเฮีย
<laughs>
โอเคโอเคโอเคครับครับก็อย่างนี้ผมสรุปแล้วกันนะครับว่ายังไงถ้าจะต่อเติม
อาจารย์ครับผม
นะ ลงทุนไหนๆทำไปแล้วตอกของตอกเข็มให้ทำไม
ให้แข็งแรงไปเลยครับ
ทนและทนทานนะครับ
อ่า ครับห้องน้ำมันไม่ได้เปลี่ยนกันทุกเดือนทุกปีมันทำแล้วมันอยู่นาน
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
นะอ่าโอเคส่วนไอ้เรื่องสายปงสายแปดผู้ร้ายปากแข็งไม่พูดหรอก
ครับผม
นะโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีก่อน
ครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
ับ
บ